สวัสดีครับ มาเจอกับสไตล์จ่าพาลุย จ่าหนุ่ยคนเกินคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาลุยร้านอาหาร สิบอกว่าร้านอาหารก็บ่แม่นครับพี่น้อง นี่เป็นรถพ่วงข้างขายอาหารครับ สเต็ก อีโต้สเต็กครับ ข้างถนนครับพี่น้อง เป็นขาย เขาเอิ้นหยัง รถพ่วงข้างนี่ครับ บรรยากาศจั่งซี้เลยครับนี่ รถชอปเปอร์พ่วงข้าง ขายข้างถนนครับ ขายสเต็ก สเต็กหมู ข้าวหมูกรอบนะพี่น้อง บรรยากาศข้างถนนแบบนี้เลยครับผม ติดกับถนนสุขุมวิท สุขุมวิทขามาจากทางบ้านฉางเนาะพี่น้อง แถวหน้าโลตัสสัตหีบครับ บรรยากาศยามกลางค่ำกลางคืน ออกมาหาของกิน นี่ครับ สัตหีบ พิกัดสัตหีบชลบุรีครับพี่น้อง เฮ็ดกันสดๆ จั่งซี้เลยครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศ เอามานำเสนอให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อพี่น้องท่านใดมาเที่ยวแถวสัตหีบ สิได้หาของกินนี่ครับ ราคา 60 บาทเท่านั้นเองครับพี่น้อง เอามานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ บรรยากาศอีโต้สเต็กนี่ครับ เป็นรถมอไซค์พ่วงข้างเนาะครับนี่ บรรยากาศข้างถนน ร้านอาหารหากินง่ายครับ นี่ครับ อีโต้สเต็ก 60 บาท ข้าวหมูกรอบ ติดกับถนนสุขุมวิทนี่ครับ แยกปลาหมึกข้างหน้านี่ครับ บรรยากาศกลางคืนก็รถหลายแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนี่ยครับ ทางนี้แล่นไปทางแยกปลาหมึก พิกัดหน้าโลตัสสัตหีบครับ หมูกรอบนี่กรอบมาก นี่ครับ บรรยากาศอีโต้สเต็ก นี่ครับ นี่แยกปลาหมึกข้างหน้านี่ครับ แถวนี้ก็ก่อนไฟแดงนี่ครับ อันนี้โลตัสครับนี่ครับ โลตัสสัตหีบ บรรยากาศช่วงนี้ก็ลมแฮงครับ ฝนใกล้สิมาครับ ลมแฮง ออกมาหากิน ผมมากินประจำครับ จั่งใดก็ฝากไว้กับพี่น้องแหน่เด้อ เพื่อมาเที่ยวสัตหีบ หาของกินกลางคืน เพื่อมาพักแถวนี้เนาะ ราคา 60 บาทเท่านั้น ข้าวหมูกรอบ สเต็กหมูนู่นนะครับ ลมแฮงครับพี่น้อง ฝนฟ้าก็สิมา โอ้ย ฝนกำลังปรอยๆ พอดีครับ